คนเราต้องมีหัวใจ ต้องมีเลือดเนื้อข้างใน ต้องมีความดีคู่กาย ต้องมีความหมายในตัวเอง สวัสดีค่ะ ทุกๆคน สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ แล้วก็สวัสดี FC สายลุงพลป้าแต๋น ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแต๋นทุกๆคนนะคะ แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาติดตามดูคลิปของ มายเลิฟเจเจ นะคะ ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ก็ฝากบทเพลงไปถึงหนุ่มจินตนาการนะคะ เนาะ คงจะไม่ใช่คนที่มีบัตรพิเศษแล้วมั้งนะคะ เห็นออกมาว่าออกมาให้ร้ายพี่สาวของตัวเองได้ตลอดทุกๆวัน แถมยังโยงใยไปถึงหลานตัวเองด้วยเนาะ อันนี้คงไม่ใช่คนไม่มีบัตรหรอก คนที่มีบัตรพิเศษหรอก คงจะเป็นคนที่มีจิตใจที่ต่ำตมสุดๆนะคะ ขุดไม่ขึ้นแล้วเนาะ ความดีไม่มีเหลือในตัวเองเลยว่างั้นเถอะค่ะ มีแต่สิ่งอะไรก็ไม่รู้เข้ามาครอบงำจิตใจอะ เลยกลายเป็นคนที่เห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวมากมายมหาศาล คือมองไม่เห็นคุณค่าของผู้อื่นเลย มองเห็นแต่คุณค่าของตัวเอง ว่างั้นเถอะ คือตัวเองดี ตัวเองน่ะดีหมดทุกอย่าง แต่ผู้อื่นคนอื่นที่ตัวเองไม่ชอบแล้ว ต่อให้เขาทำดีแค่ไหน ดีกับตัวเองแค่ไหน ก็มองเห็นเขาเป็นคนไม่ดีตลอดเวลา ก็ฟังคลิปป้าแต๋นกับลุงพลนั่นแหละค่ะ ก็มาพูดต่อคลิปก่อนๆนี้แหละเนาะนะคะ มีการออกไปพูด ไปส่อบางสิ่งบางอย่างให้หลานฟังอีก ไปแนะให้หลานฟังอีกว่าสิ่งที่ตัวเองพูดเป็นยังไง คิดหรือคะ หนุ่มจินตนาการ คนที่เขาไม่ได้ทำผิด เขาจะไปรับได้ไง เอาสมองส่วนไหนคิดว่าหากวันหนึ่งเขายอมรับ เอาสมองส่วนไหนคิด ใช้สมองคิดนะคะ อย่าใช้หัวนิ้วโป้งคิดนะคะ คนที่เขาไม่ทำน่ะ เขาจะต่อสู้ให้ถึงที่สุดล่ะค่ะ จะเอาที่ไหนมาให้เขารับล่ะว่าเขาทำ ในเมื่อเขาไม่ได้ทำน่ะ เขายืนยันมาตลอดว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ ไม่ได้เป็นคนเกี่ยวข้องในคดีนั้น ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือส่วนได้เสียใดๆทั้งสิ้น เอาส่วนไหนคิดฮะ หนุ่มจินตนาการ ไอ้ที่จินตนาการมาทุกๆวัน 2 ปีกว่าน่ะ จินตนาการมาจากชีวิตจริงของตัวเองล้วนๆใช่ไหม ชีวิตจริงของตัวเองล้วนๆเอาออกมาพูดน่ะ จริงหรือไม่ จินตนาการมาหมด แต่ยกชื่อให้เป็นชื่อผู้อื่น ทั้งๆที่จินตนาการจากชีวิตของตัวเองทั้งนั้น อันนี้ขอถามหนุ่มจินตนาการนะคะ ขอถามหน่อย เพราะว่าฟังมาโอ้โห พูดแต่ละอย่าง แถมยังไปพูดกับน้องๆเขาอีก ถึงไม่ได้พูดโดยตรง แต่คุณก็พูดในคลิปของคุณน่ะ ในไลฟ์ของคุณน่ะส่อไปถึงเด็กๆสองคนน่ะ ซึ่งเป็นลูกของพี่สาวอ่ะ เขาเป็นผู้เป็นพ่อน่ะเขาออกมาปฏิเสธตั้งแต่เริ่มแรกแล้วว่าเขาไม่มีส่วนรู้เห็น ระวังคำสาบานของลุงพลให้ดีนะ ระวังให้ดีนะคะ ใครก็แล้วแต่ที่มีส่วนรู้เห็นในการที่น้องเขาจากไปน่ะ มันจะมีอันวิบัติอันชิบหายตามๆกันน่ะ ได้ฟังหรือเปล่าสิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาสาบานนะ ฟังแล้วเอาเก็บไปคิดนะคะ ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นเป็นใจในการจากไปของน้อง ขอให้มันวิบัติชิบหายตามๆกันน่ะ ให้ตายโหงตายห่าไปตามกันน่ะ ที่ลุงพลเขาสาบานน่ะ เอาเก็บไปคิดนะ ระวังด้วยนะคะ กรรมน่ะมันตามทันในภพชาตินี้แหละ ไม่รอชาติหน้าหรอก เนี่ย คนที่พูดอยู่ My Love JJ เนี่ยทำอะไรไว้กับนก ซึ่งไม่ใช่คนยังได้รับผลกระทบได้รับกรรมอย่างมากมาย นับประสาอะไรกับคนที่ทำกับคน หรือให้ร้ายผู้อื่นที่เขาพูดได้มีความคิดได้ มีมันสมองมีอะไรทุกอย่างเป็นของตัวของตัวเขาอยู่แล้ว แล้วคุณไปใส่ร้ายอย่างนั้นน่ะ ระวังกรรมมันจะตามทันนะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ ว่าใครไม่เชื่อว่าเรื่องเวรกรรมมีจริงน่ะไม่เชื่ออย่าลบหลู่เหมือนสิ่งต่างๆก็แล้วกันสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่เชื่ออย่าลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็น ใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริงหนุ่มจินตนาการนะคะ ลองเอากลับไปคิดนะ ว่าสิ่งที่ตัวเองพูดมาระยะเวลา2 ปีน่ะ มันออกมาจากการกระทำของตัวเองล้วนๆหรือเปล่า อันนี้ถามกลับนะคะ ไม่ได้ใส่ร้าย ถามกลับไปว่าสิ่งที่พูดมาทั้งหมดน่ะ ในระยะเวลา2 ปีกว่าๆเนี่ย คือเอาเหตุการณ์เอาจินตนาการออกมาพูดนี่คือเอาเรื่องจริงของตัวเองล้วนๆใช่ไหมที่ออกมาพูดนั่งเล่าให้คนอื่นฟังเนี่ย ไม่ว่าจะจินตนาการเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่พูดออกมาแต่ละครั้งน่ะ เป็นตัวของตัวเองหรือเปล่านะคะ กลับไปถามใจตัวเองเนาะในคลิปป้าแตนก็ชี้แจงให้ FC เขาฟังแล้วนะ นะคะ พูดพูดมาน่ะ โยนความผิดให้ผู้อื่นน่ะ เพื่อปกปิดอะไรหรือเปล่า เห็นไหม หนุ่มจินตนาการเอากลับไปคิดด้วยนะ ให้ร้ายผู้อื่นเขาน่ะ ระวังร้ายนั้นจะถึงตัว เป็นห่วงนะคะ หรือว่าถ้ามีบัตรพิเศษจริงๆก็ไปรักษา จะได้หายนะคะ จะได้หาย จะได้ครบ 32 เหมือนคนอื่นเขา มันจะได้ไม่ต้องขาดต้องเกิน ถ้ารู้ว่ามีบัตรพิเศษก็ไปค่ะ คนอื่นเขาจะได้ไม่ต้องออกมาด่า ก็โชว์บัตรพิเศษให้เขาดูด้วย เขาจะได้ไม่ต้องด่า ถ้ายังไม่มีบัตรพิเศษมาโชว์ให้ดู ก็จะด่าอย่างนี้ล่ะค่ะ เอาบัตรพิเศษออกมาโชว์ด้วยนะ ถ้ามีจะได้ไม่ต้องโดนด่า เขาจะได้ไม่ต้องมาถือสากับคำด่าคำพูดของคุณ ถ้าโชว์บัตรพิเศษ คนอื่นเขาก็จะได้ไม่ต้องไปพูดให้มันเสียเวลา เพราะว่าถ้าคนมีบัตรพิเศษน่ะ พูดอะไรเขาก็จะไม่เชื่อแล้วต่อไปน่ะ เอามาโชว์ด้วยนะ เขาจะได้เลิกยุ่ง แต่ถ้ายังไม่โชว์ก็จะยุ่งอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ในเมื่อคุณพูดมาแต่ละครั้งน่ะ ความจริงมันไม่มีเลยน่ะ นี่ได้ฟังเป็นคนที่สองเลยนะที่พูดเนี่ย คนแรกก็คือ ถึงแม่ผู้สูญเสียนั่นแหละค่ะ ถึงจะไม่ได้เอ่ยปากตรงๆว่าใคร แต่คนที่เป็น FC ลุงพลป้าแตนเขาก็รู้แล้ว เห็นไหม เนี่ยแม่ผู้สูญเสียก็เคยพูด ไม่ได้มีผัวหลายคนเหมือน จุดๆๆไว้น่ะ เหมือนใครล่ะ นะคะ ใส่ร้ายคนอื่นเขาน่ะ คือเอาพฤติกรรมของตัวเองออกมาพูดหรือเปล่า นะคะ ไปใส่ร้ายผู้อื่นเขาน่ะ อย่าไปใส่ร้ายเลย เดี๋ยวมันจะย้อนเข้าหาตัวเองหมด กรรมมันกำลังทำงานอยู่เห็นไหม กรรมกำลังทำงานอยู่ ให้สังเกตตัวเองกันทุกๆคนนะ สังเกตตัวเองด้วยนะคะ ให้ร้ายผู้อื่นเขาน่ะ ชีวิตมันจะเป็นยังไงน่ะ คอยสังเกตเอาละกัน ถึงว่าดูให้อ่ะ ในพื้นดวงน่ะ อยู่กับใครไม่ได้เลย พอมาเห็นลุงพลพูดเนี่ย โหยมิน่า ถึงบอกว่าในพื้นดวงชะตาของหนุ่มจินตนาการเนี่ย ไม่สามารถอยู่กับใครได้ ถึงมีลูกมีเมียก็จะบังคับให้เขาทำทุกอย่างตามใจตัวเอง เขาถึงอยู่ด้วยไม่ได้นะไง เขาถึงต้องไปไง น่ะ เห็นไหม พอฟังลุงพลออกมาชี้แจงออกมาเปิดใจเนี่ย โห มองเห็นภาพเลยนั่นน่ะ ระวังให้ดีนะ ให้ร้ายผู้อื่นน่ะ อย่าคิดว่าเวรกรรมไม่มีจริงนะ บาปบุญน่ะไม่มีจริง ถ้ายังไม่เคยเห็นบาปน่ะ ทำอะไรไว้น่ะ ไปส่องกระจกดู ถ้าทำบาปไว้ก็เห็นตัวบาปอยู่ในกระจกนั่นแหละ ถ้าทำบุญไว้เยอะๆ ไปส่องกระจกก็จะเห็นแต่ตัวบุญนั่นแหละนะคะ อันนี้ออกมาทักทาย FC ของลุงพลป้าแต๋นนะคะ ทุกคนวันนี้เนาะ วันนี้ได้ไปฟังได้ไปคลิปหลายๆ คนพูด หนุ่มจินตนาการนี้สุดจะทนแล้วเนาะนะคะ FC ลุงพล สุดจะทนแล้ว จิตใจไม่รู้มาจากไหน ไม่รู้มาจากขุมนรกขุมไหนน่ะ เอาออกมาพูดได้แต่ละวันน่ะ จิตใจโห ไม่พ้นจากตมเลยอะ พูดมาได้แต่ละคำ ไม่สงสารหลานตัวเองเลย ปรักปรำเขาทั้งๆ ที่ความจริงตัวเองยัง โอ้ย คนที่เขาเป็นผัวเป็นเมียกันนะ หนุ่มจินตนาการจะบอกไว้ให้นะ คนที่เขาเป็นผัวเป็นเมียกัน เขาย่อมรู้ดีว่าเมียเขาน่ะท้องกับใครนะ หนุ่มจินตนาการ เขานอนด้วยกันทุกวันทุกวันน่ะ วันไหนเมนเมียเขาไม่มา เขาก็รู้แล้วว่าเมียเขาท้องกับเขานะ หนุ่มจินตนาการ ถ้ายังไม่รู้ก็จะบอก นี่แหละคนที่มันไม่เคยมีเมีย เอ้ย มีลูก มีเมียแต่ไม่เคยมีลูก เพราะเมียไม่เคยอยู่ด้วยน่ะนะ เขาถึงบอกน่ะ มีใครเขาก็ทิ้งไปอ่ะ เลยไม่รู้จักคำว่าพ่อ เลยไม่รู้จักคำที่ว่าความเป็นพ่อของคนรู้สึกยังไงกับวันแรกที่รู้ว่าตัวเองจะมีลูกอ่ะ คิดได้ไงน่ะ คนที่เขาเป็นผัวเป็นเมียเขาอยู่ด้วยกันทุกวัน จะพูดยังไงให้เขาแตกแยกกัน มันเป็นไปไม่ได้ ผัวเขาอะย่อมรู้ดีว่าเมียเขาท้องกับใคร ไม่ต้องไปเสี้ยมเขา ดูแลตัวเองให้ดี หากมีคู่คนต่อไปน่ะ ก็ให้มันอยู่ตลอดรอดฝั่งกัน จะได้ไม่ต้องแตกแยกกัน พูดให้คนอื่นแตกแยกน่ะ ระวังจะอยู่คนเดียวทั้งชีวิต หลานๆ จากที่เคยรัก เขาก็จะไม่รัก แก่ตัวมาไม่มีลูกน่ะ จะหวังพึ่งพาใคร ถ้าไม่ใช่หลานๆ ถามใจตัวเองด้วยเด้อ หนุ่มจินตนาการ พ่อแม่อยู่ใกล้ๆ ก็บอกมั่งเด้อ กรรมมันมีจริง ฟังแล้วโมโหค่ะ ฟังแล้วโมโหเลยออกมาต่อเนี่ย ออกมาต่อนะคะ วันนี้ทำงานมาทั้งวัน กลับมาแล้วโห มาฟังแต่ละทีเนี่ย รับไม่ได้เลยค่ะ เนาะ นะคะ ก็ฝากไปถึงหนุ่มจินตนาการด้วยแล้วกัน อย่าจินตนาการเอาตัวเองออกมาจินตนาการมากนัก คนอื่นฟังเขารู้หมดว่าเป็นใคร คุณโยนไปหาลุงพลป้าแต๋น แต่ความเป็นจริงในจินตนาการของคุณน่ะ เขาฟังแล้ว เอ๊ะ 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 เหมือนใครนะ เหมือนใครที่นั่งพูดหรือเปล่า นะคะ อันนี้คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ทุกคน FC ของลุงพลป้าแต๋น แล้วก็ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแต๋นทุกๆ คนนะคะ ก็ฝากสวัสดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปให้นะคะ ฝากกดแชร์ให้ มายเลิฟเจเจ ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ มายเลิฟเจเจ นะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สมความคิดหวังทุกๆ ประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ เหลือกินเหลือใช้นะคะ คนไหนที่อยู่กับลุงพล ซื่อสัตย์กับลุงพล เจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันค่ะ นะคะ คนดีจะจูนหาคนดีเข้าหากันล่ะค่ะ คนดีจะจูนคนดีเข้าหากันนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ